เป็น Android เวอร์ชัน10 แล้วนะจ๊ะ ไม่โดนทอดทิ้ง อันนี้นี่ถือว่าเปลี่ยนแปลงกันไปหลายอย่างเหมือนกัน สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek ด้วยนะคะ วันนี้คุณอยู่กับรายการ stepgeek และวันนี้เราอยู่กับ Galaxy A80 นั่นเองนี่นดุดใช้เองนะขอบอกเลยว่าใช้เองแล้วก็เป็นมือถือที่นดุดเนี่ยเอาไปทำ vlog นะคุณผู้ชมค่อนข้างเยอะมากไม่ใช่ค่อนข้างเยอะเยอะเลยแหละถ่ายมาแบบว่าอลังการงานสร้างมากเลยคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้าน Samsung นั้นได้มีการปล่อยอัปเดตคุณผู้ชมตัวซอฟต์แวร์ตัวใหม่มาให้กับทาง Galaxy A80 แล้ว อย่างแรก ๆที่เรารู้กันเลยก็คือการอัปเดตตัวของ Android จากเวอร์ชัน9 ขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน10 จะมีอะไรน่าสนใจบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา จากการที่รุ่นนี้มาเมื่อปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ co กันกับตัวของ blackpink เนาะวง blackpink เนี่ยก็สามารถเรียกกระแสฮือฮาให้กับ Samsung ได้เป็นอย่างดี ก็ทำให้คนเนี่ยกลับมาสนใจ Samsung กันค่อนข้างเยอะ A80 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถูกนำมาพูดถึงกันค่อนข้างบ่อย ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปหาในเว็บไซต์ออนไลน์หรือแม้กระทั่งกับร้าน stepgeek เองก็ตามแต่เนี่ยคุณจะสามารถซื้อได้ในราคา 10,000 ต้นๆเท่านั้นเองบางคนก็ 11,000 12,000 13,000 ประมาณนี้ ซึ่งราคาประมาณนี้เนี่ยน่าสนใจไม่น้อยกับดีไซน์ของกล้องที่สามารถที่จะขยับขึ้นมานะคุณผู้ชมเป็นกล้องหน้าได้แบบนี้สามารถ flip เป็นกล้องหน้ากล้องหลังแบบนี้ได้ วันนี้เขาก็มีการอัปเดตเวอร์ชันอีกต่างหากจาก Android 9 กลับมาเป็น Android เวอร์ชัน10 อีกต่างหากอันนี้ก็คือไม่ทอดทิ้งแน่นอน เรามาดูกันว่ามีอะไรแปลกใหม่บ้างนะคุณผู้ชมเริ่มต้นจากตัวของ UI หน้าตาตรง wallpaper นิดนึงแล้วกันเขาบอกว่าตัว One UI เวอร์ชัน2.0 ตัวนี้คุณผู้ชมจะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 เขาบอกว่าเขามีการปรับนะให้ตัวหนังสือที่อยู่บน wallpaper เนี่ยมีความชัดเจนสามารถแยกออกจากตัวด้านหลังได้นะอย่างเช่นถ้าเกิดว่า wallpaper ด้านหลังของเรามันสว่างเนี่ยตัวหนังสือก็จะมีเหมือนเงาขึ้นมานิดน้อยเพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นตัวหนังสือได้ชัดขึ้น แล้วก็ถ้า wallpaper มันมืดเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสีขาวที่สามารถมองเห็นได้ชัดขึ้นดังนั้น ไม่ว่าเราจะเปลี่ยน wallpaper เป็นแบบไหนก็ตามแต่เนี่ยเราก็จะสามารถเห็นตัวหนังสือได้ชัดขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมสิ่งแรกที่นดุดหลังจากอัปเดตแล้วเนี่ยมันขึ้นมาเลยทันทีก็คือทางขวามือตรงนี้นะคุณผู้ชม2อันนี้ ถ้าเกิดว่าใครอัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ยพอคุณลากแถบ Control Center หรือว่า Toggle ด้านบนลงมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันจะมีตัวบันทึกหน้าจอเนี่ยโผล่ขึ้นมาเลยแสดงว่าตัวนี้สามารถอัดหน้าจอนะคุณผู้ชมได้เรียบร้อยแล้ว โดยไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเลย เหมือนกับตัวพวก S10 S10 Plus เลยนะ ในสมัยที่มาใหม่ๆ แล้วก็สามารถที่จะปรับความละเอียดสูงสุดได้แบบ Full HD สามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้เสียงจากเสียง media อย่างเดียวก็คือเป็นเสียงจากแอปพลิเคชัน หรือว่าจะเลือกจากเสียง media และไมโครโฟนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ และเราก็ยังสามารถที่จะใช้กล้องนะในเวลาที่เราเนี่ยถ่ายอัดไปได้ด้วย โดยที่เราก็ไม่ต้องไปตั้งกล้องเพิ่มนั่นเองโอเคนะจ๊ะ แล้วก็โหมดโฟกัสเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ใช้เพื่อทำให้เราเนี่ยใช้มือถือแบบน้อยลงหรืออะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 นั่นแหละคุณผู้ชมอ่ะมาดูกันต่อ จริงๆก็เปลี่ยนไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเอาตรงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างจากตอนเป็น One UI 2.0 ของตัวอื่นๆสักเท่าไหร่นะ มาดูตัวกล้องถ่ายภาพคุณผู้ชม อันนี้นี่ถือว่าเปลี่ยนแปลงกันไปหลายอย่างเหมือนกัน อย่างเช่น อย่างแรกก็คือตรงนี้คุณผู้ชมค่า default ของการซูมนั้นจะมีตัวเลือกมาให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะนี่คุณผู้ชมก็จะมีตั้งแต่ 0.5 1 2 แล้วก็ 8 นั่นเอง แล้วก็เราสามารถที่จะเลื่อนนะจากตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน โดยที่มีค่า default เลย สมมติกดปุ๊บก็จะไป 8 เท่า กดปุ๊บไป 2 เท่าอะไรแบบนี้หมวดของวิดีโออันนี้นะดุดเนี่ยจำไม่ได้จริงๆคุณผู้ชม แต่ว่าเหมือนมันจะอันเก่าจะทำไม่ได้นะ ตัวใหม่เนี่ยสามารถที่จะอัดวิดีโอไปแล้วก็สามารถที่จะสลับกล้องหน้ากับกล้องหลังได้แล้ว อันนี้ขออนุญาตเลยคุณผู้ชมจำไม่ได้จริงๆ คือเราจำไม่ได้จริงคุณผู้ชมว่ามันสามารถทำได้มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่อันเนี้ยทำได้แน่ๆนะ สมมุติเราอัดอยู่ใช่ไหมเราอยากจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าปุ๊บเรากดโชว์ จะเห็นว่าเวลาเนี่ยไม่หยุดเห็นไหม เวลาไม่หยุดหน้านี้อะไรเนี่ยเสยซะขนาดนี้แล้วก็กลับไปใช้เป็นกล้องหลังได้เนี่ยโดยที่มันไม่ได้หยุดเลยอันนี้คือเจ๋งอันนี้คือเจ๋งเลยดังนั้นมันก็คือสามารถสลับนะคุณผู้ชมจากกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยสามารถสลับได้นะหมวดการซูมเปลี่ยนไปแล้วก็เขาบอกว่าหมวด edit ภาพเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะเดี๋ยวเราเลือกสักภาพหนึ่งก็แล้วกันเนาะมา edit เอาเป็นอะไรดีนะเอาเป็นอะไรดีนะสักรูปหนึ่งอ่ะเราลองดูรูปนี้เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงของหมวดของการปรับแต่งค่าภาพคุณผู้ชมแล้วดูก็ไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรบ้างหรือเปล่านะตัวฟิลเตอร์ก็มีให้เราใช้ทั้งตัวของ Blossom แล้วก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะคุณผู้ชมอาจจะเพิ่มตัวของฟิลเตอร์เข้าไปหรือเปล่านะอาจจะเพิ่มของตัวฟิลเตอร์มีตัวแสงเนี่ยตัว light flare พวกนี้คุณผู้ชมที่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่านดุดอะไม่เคยใช้พวก light flare เลยจนกระทั่งมาอัปเดตตัว S10 Plus ล่าสุดแล้วถ่ายรูปไปเนี่ยก็มี light flare ขึ้นมาให้เราเนี่ย edit ภาพต่างๆขึ้นมาเป็นฟิลเตอร์ที่มีความประหลาดต่างๆมากมายนะโอเคตามนี้นะจ๊ะ โดยรวมๆไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากคุณผู้ชมก็จริงๆมันก็ยังเป็นตัวของ One UI เวอร์ชัน 2.0 นะว่าสิ่งต่างๆที่เราได้เห็นใน 2.1 เนี่ยตัวนี้ยังไม่มาไม่ว่าจะเป็นตัวของ Music Share อันนี้ก็ยังไม่มาเหมือนกันนะ Quick Share อันเนี้ยก็ยังไม่มา แล้วก็อีกหลายๆอย่างในเวอร์ชัน 2.1 ที่นดุดได้ทำไปก็ไม่มาคีย์บอร์ดเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะนดุดลองทดสอบเช็คให้เรียบร้อยก็คือตัวคีย์บอร์ดเนี่ยยังไม่สามารถที่จะใช้ 2 นิ้วที่จะทำเหมือนกับย้อนกลับได้แล้วก็ตรงนี้ยังไม่มีการ search อะไรไม่มีโหมดแปลภาษาไม่มีอะไรพวกนี้เลยอันนี้ก็คือต้องรอว่าจะได้รับเวอร์ชัน 2.1 หรือเปล่าโดยรวมๆก็ปรับเปลี่ยนประมาณนี้แหละคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะไปสักเท่าไหร่แต่เราก็มาแจ้งคุณผู้ชมได้ทราบกันว่าตอนนี้คุณสามารถซื้อ A80 ได้ในราคาไม่แพงแล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน10 แล้วนะจ๊ะไม่โดนทอดทิ้งสำหรับรายการของเราน้ำลาไปแล้วครับผู้ชมก็แวะมาทักทายกันสั้นๆแค่นี้นะเป็นคลิปขั้นเฉยๆยังไงคลิปหลักยังมีให้ดูเหมือนเดิมในช่วงเย็นๆนะจ๊ะเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย